สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธกลับมาอยู่กับอีกหนึ่งรถยนต์ที่ต้องบอกว่าหลายคนคงจะรอกันมาสักพักแล้วนะครับ กับ Generation ใหม่ครับ The All New BMW Series ห้า ครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับมาแบบอลังการมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ใช้แชสซีที่ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าตัวก่อนเนี่ยเกือบ เก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแชสซี ซี แอล เอ อาร์ Generation ล่าสุดแชร์กับ Series เจ็ด นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า Series ห้า ครั้งนี้มาแบบจัดเต็มแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ BMW Series ห้า offer มาเป็นรุ่น ไอ ห้า แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับ The All New BMW Series ห้า Generation G หกสิบ ครับ ด้านหน้านะครับของ BMW Series ห้า จะเห็นว่าเขาได้มีการปรับกระจังหน้าใหม่ดู kidney grille ใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ Iconic Glow มาแล้ว ตอนนี้ BMW ส่วนใหญ่จะมี Iconic Glow แล้วนะครับ เป็นไฟรอบกระจังหน้าแบบนี้นะครับ บอกว่าตัวรถเนี่ยมันดูค่อนข้างน่าเกรงขามเลยนะ ด้วยความที่กระจังหน้ามันใหญ่แบบนี้ แล้วก็รูอะไรต่างๆเนี่ยดูเต็มไปหมดเลยใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว M Performance นะครับ ก็จะมีการปรับสเกิร์ตเพิ่มเพื่อทำให้มันสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็รับอากาศเข้าไปในตัวมอเตอร์ได้มากขึ้นนั่นเองครับ เขาทำไฟหน้าให้มัน sleek ดีนะผมว่าเล็กๆเนี่ยไม่ได้ดูใหญ่มากใน เอ็ม หกสิบ คันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ยังไม่มี laser light มาให้นะตอนนี้นะ ด้านข้างของ Series ห้า ก็ silhouette เดิมนะครับ เป็นซีดานแบบปกตินะครับ เห็นได้เลยว่าในสีตัวถังเนี้ยผมว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะทุกคน เป็นแบบ ดีไซน์ปกติแหละซีดานอะไรอย่างนี้นะครับ บ้านเราคงจะไม่มี touring ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์พิเศษในรุ่น เอ็ม หกสิบ นะครับ มีใน เอ็ม หกสิบ เท่านั้นนะครับ เขาให้ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส มาเลยนะ ยางขนาด สองห้าห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ล้อค่อนข้างขนาดใหญ่ แล้วก็ด้วยความที่คันนี้เป็นแบบ ไอ ห้า นะครับ ก็เลยทำมาเป็นแบบ Aero Wheel นะ เป็นล้อที่เน้นความ Aerodynamic มากกว่าที่จะเป็นดีไซน์นะ แต่ผมว่าดีไซน์ก็โอเคนะ เข้ากับรถอยู่นะครับ ให้ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด มาเลยก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ มาต่อด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวรถมันยาวกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยอย่างที่ผมบอกไปยาวกว่า จี สามสิบ ตัวก่อนเกือบ เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรเลยนะครับ เป็นซีรีส์ห้าที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลย นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว M Performance ก็เป็นโลโก้ M ตรงนี้ ด้านข้างหูกระจกดีไซน์ใหม่นะครับ ปกติเราจะเห็นกันว่า BMW จะใช้หูกระจกค่อนข้างคล้ายกันนะในแต่ละรุ่นขนาดเล็ก นะครับ ซีรีส์หนึ่งยัน เอ็กซ์ เจ็ด ก็ใช้อันเดียวกัน อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็ด้วยความที่คันนี้เป็น M Performance นะครับ ก็จะมีหูกระจกแบบนี้นะครับ ที่เอามือสอดเข้าไปได้ หลายๆคนก็คงจะรู้กันนะครับว่า M มาแบบนี้นะครับ อ่ะ ด้านข้างตรงนี้ คันนี้เป็น M Performance นะ ก็เลยมีพวกดีไซน์ Touches เป็นสีดำมาให้นะครับ และในซีรีส์ห้าตัวใหม่นะครับ มือจับประตูเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ได้เหมือนบางคันรถไฟฟ้านะที่ต้องยื่นออกมา อันนี้เราสามารถสอดมือเข้าไป แล้วก็เปิดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ยังไม่ใช่กระจก frameless นะ ยังเป็นซีรีส์ห้าแบบซีดานปกติอยู่ พูดถึงการชาร์จกับแบตเตอรี่ของเจ้า BMW i ห้า กันก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ซีรีส์ห้า G หกสิบ คันนี้เป็นรุ่นแรกที่มีทั้ง ไอ ห้า แล้วก็ซีรีส์ห้าแบบปกตินะครับ การชาร์จนะครับของเจ้า BMW i ห้า นะครับสามารถทำได้เร็วสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ประมาณนั้นนะครับ ชาร์จ ศูนย์ ถึงประมาณ แปดสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าทำได้เร็วพอสมควร แล้วก็การเลือกแบตเตอรี่นะครับใน BMW Thailand นะครับเลือกมาเฉพาะเจ้าแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถวิ่งได้อยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงหกร้อย ในเจ้า eDrive สี่สิบ นะครับ แต่ใน เอ็ม หกสิบ แบบนี้ตัวท็อปนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี ประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าวิ่งได้ไกลอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ถ้าขับเร็วก็ลดลงไปหน่อย ผมว่าในชีวิตจริงน่าจะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ในเจ้า เอ็ม หกสิบ แบบนี้ครับ ด้านหลังนะครับต้องบอกว่าซีรีส์ห้ายังคล้ายๆเดิมอยู่นะแต่จริงๆ ถ้าลงลึกๆเนี่ยมันจะแตกต่างนะครับด้านล่างเนี่ยมีการทำให้รถมันกว้างขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับด้วยความที่ใช้แชสซี ซี แอล เอ อาร์ เนี่ยครั้งนี้มาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่ไฟท้ายเหมือนกับไฟหน้านะลิงก์คล้ายๆกันนะครับก็คือเน้นใหญ่กับกระจังอื่น แต่ว่าไฟท้ายกับไฟหน้าจะเล็กนะครับเล็กแบบ sleek แบบนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ผมว่าสำหรับ BMW ค่อนข้างจะธรรมดานะเพราะบางคันแบบไฟมียิบยับยิบยับเยอะไปหมดเลยนะครับคันนี้เป็นไฟแบบ basic basic หน่อยด้วยความที่เป็นนะซีรีส์ห้า Business Sedan ในปกตินะครับแล้วก็มีlip spoiler มาให้นะครับในเจ้ารุ่น เอ็ม หกสิบ แบบนี้นะครับตัวที่เป็น M Performance นะครับตัวนี้เป็น ไอ ห้า อย่างที่ผมบอกไปรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น diffuser นะครับค่อนข้างชอบนะด้วยความที่มันไม่ได้มีแบบท่อปลอมอะไรมาให้นะก็เป็นแบบรถไฟฟ้าแท้ๆแบบนี้ครับ พูดถึงมอเตอร์ของเจ้า BMW i ห้า กันหน่อยนะครับใต้ฝากระโปรงดู วางของก็ไม่ได้มันปิดทึบแบบนี้เลยนะครับ BMW i ห้า มีให้เลือก สาม ตัวนะครับในบ้านเรามีรุ่น eDrive สี่สิบ Inspiring ตัวเริ่มต้นนะครับ eDrive สี่สิบ ตัวกลางนะครับแล้วก็ตัวท็อปแบบนี้นะครับ BMW i ห้า เอ็ม หกสิบ นั่นเองนะครับเป็นตัวท็อปสุดที่สามารถเลือกได้ในประเทศไทยณตอนนี้ ให้แรงม้าสูงสุด หกร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรนะในเจ้า เอ็ม หกสิบ นี่เป็นแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างจะแรงเลยนะศูนย์ถึงร้อยก็ สาม จุดกลางๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่การขับขี่แต่ผมว่าแรงค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้เพิ่มจากตัว eDrive สี่สิบ มากขนาดนั้นนะครับถ้าใครเลือก eDrive สี่สิบ นะครับจะได้มอเตอร์หลังนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะครับต้องบอกว่าคันนี้ค่อนข้างจะสุดเลยนะครับทางด้านพละกำลังอะไรพวกนี้ครับ ขึ้นมาด้านในของเจ้า BMW Series ห้า Generation นี้นะครับ ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ จากตัวเก่าที่มันดูแบบเก่าๆ เป็นปุ่มเยอะแยะ ปรับมาเป็น Generation ใหม่เนี่ยผมว่าดูแบบ refresh ขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ด้านในด้วยความที่คันนี้นะครับ เป็นสีแบบ two tone นะ เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำแบบนี้นะครับ บอกว่าด้านในคุณภาพ Material รู้สึกค่อนข้างดีเลยนะ ด้านหน้ามานะครับ เป็น Digital Driver Display คู่นะครับ ตอนนี้เห็นกันเยอะแล้วในซีรีส์สามยังมีเลยนะครับ เป็นแบบ iDrive Generation ล่าสุดแบบล่าสุดจริงๆนะครับ Generation แปดจุดห้า นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนพวกเมนูเนี่ย เมนู home มาเป็นแบบนี้แล้ว จะเป็นพวก shortcut icon ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้ โชว์ weather โชว์รถ BMW อะไรพวกนี้หนึ่งฟีเจอร์นะครับที่มีมาใน BMW Series ห้า ใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือตรงนี้กดปุ่มปั๊บนะครับ เลื่อนมาดู Interior Camera นะครับ นี่ กล้องถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีโหมด Smile ให้ยิ้มมันก็ถ่าย แล้วมี The Burst Mode มีหลายอย่างสามารถถ่ายได้นะครับ แล้วก็แบบว่าอยากอัดวิดีโอดูว่าลูกทำอะไรด้านหลังก็สามารถถ่ายได้ ซึ่งผมบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะ ให้มาในเจ้าซีรีส์ห้าใหม่เนี่ยแปลกใหม่ดีนะ นี่ผมกดดูแกลเลอรี่นะ มีรูป <laughs> ฟังกับพี่ไออยู่ในนี้ <laughs> นะครับ รูปเยอะนะครับ แต่ว่าที่ในเนี้ยนะครับที่เพิ่มมาจริงๆ เพราะว่าผมว่าส่วนใหญ่หนึ่งอย่างที่สามารถทำได้นะครับ ก็คือโหมดนี่ Drive Recorder จะสามารถ Record ได้นี่ผมกดเข้าไป Recording ก็คือถ้าเราเปิดไว้ไม่ต้องติดกล้องหน้ารถเลยนะครับ รถจะสามารถถ่ายได้นะครับ เวลาเกิด Accident ขึ้นมานะครับ มันจะถ่ายให้ทันทีเลย ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ให้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าคิดให้ผู้บริโภคได้ค่อนข้างดีครับ ตรงกลางนี้ลงมานะครับ ใครที่เคยเห็นดีไซน์ซีรีส์เจ็ดก็จะคล้ายๆกันนะ เป็นไฟยาวอย่างนี้เลย ไฟยากยาวซ้ายมาถึงขวาให้เลยนะครับ สามารถปรับได้เวลาเราเปลี่ยนโหมด สมมติผมเข้าโหมดสปอร์ตมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงตามโหมดแบบนี้ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ขับเร็วๆมันจะเป็นแบบไฟแบบแดงฟ้านะครับ แล้วก็สลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สีของ M นะครับ พอเวลาเข้าโหมดสปอร์ตเบาะมันจะหนีบเข้ามาให้ด้วยนะ เพื่อล็อกตัวเรานะครับ เวลาการเข้าโค้งอะไรแบบนี้ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าไม่มีที่ปรับแอร์นะ แต่คันนี้ยังดีนะครับที่ไม่ได้เหมือนบางแบรนด์ที่จะต้องเข้าไปปรับในจอ สามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ ตัว control ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นแท่นชาร์จ wireless โทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ วางชาร์จได้นะครับ มีมาให้ในซีรีส์ห้า แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับเป็น Center Console ตัวใหม่นะครับ เป็นแบบลอยๆแล้วนะ ไม่ได้แบบต่อกับคอนโซลแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยมีแพ็กเกจ Crystal Clarity นะครับ ก็จะเป็นพวกปุ่มคริสตัลนะ บนคันเกียร์ตรงนี้นะครับ บน iDrive Controller ตรงนี้แล้วก็ตรงที่ปรับเสียงตรงนี้ก็เป็นแบบคริสตัลแล้วถือว่ารู้สึกดีมากๆนะครับ ปุ่ม shortcut อะไรก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม My Mode ปรับโหมดการขับขี่นะครับ มีให้เลือกมากมายเลย Personal Sport Efficient นะครับ Expressive Relax แล้วก็ Digital Art นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ เหมือนกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นอื่นที่เป็นแบบไฟฟ้าก็เป็นเสียงโดย Hans Zimmer นะครับ เวลาการขับเดี๋ยวเราดูกันตอนขับมันจะมีเสียง สามารถปรับได้นะครับในแต่ละโหมดอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ มาทางคนขับนะครับ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เป็นแบบนี้แล้วนะครับ มีตัดท้ายนิดนึงนะ ไม่ได้ตัดท้ายเยอะนะครับ แต่ยังคงความดีไซน์ของเขาที่เขาเน้นให้ grip มันค่อนข้างหนานะครับ จับค่อนข้างจะง่ายได้นะครับ คันนี้เป็นรุ่น M นะ จะมี สัญลักษณ์สีแดงตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่าพวงมาลัยอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาการขับเร็วๆจะได้เปลี่ยนทางได้เร็วๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับในรุ่นซีรีส์ห้าที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยจะมีปุ่ม Boost Mode มาให้เวลากด มันก็จะขึ้นมา สิบ วิด้านหน้านะครับ แบบนี้นะผมกดให้ดูกด สิบ วิด้านหน้าจะขึ้นมาว่าเป็น Sport Boost Mode มีเวลาให้เรา สิบ วิให้กำลังเราสูงสุด หกร้อยหนึ่ง แรงม้าณตอนนั้นเลยนะครับ ถ้าเราขับอยู่ปกติอาจจะเหลือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ อะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ ความเย็นค่อนข้างเยอะนะครับในการเอาแรงม้าออกมาสุดแบบนั้น จอ Digital Driver Display ปกตินะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ และใน ไอ ห้า นะครับมี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ต้องบอกว่าด้านในเนี่ย ดูรู้สึกดีจัดมาดีมากลายคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้เนี่ยโอ้โห มันดูแบบหรูหรามากเลยนะ ตัวเก่าดูธรรมดาไปเลยนะนะครับอ่าขาดไม่ได้นะครับใน ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ มีหลังคา Panoramic Glass Roof มาให้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ค่อนข้างจะร้อนกับบ้านเราติดฟิล์มมาเยอะหน่อยนะ ถ้าใครซื้อไปนะครับ แต่เป็นแบบเพียง glass roof เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมนะครับ ในเจ้า ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ นะครับ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ตัวท็อปนะครับ Diamond Surround Sound System บอกว่าเสียงเนี่ย มันสุดๆแล้วตั้งแต่ผมฟังในรถมานะ Bowers and Wilkins เนี่ยน่าจะท็อปๆแล้วนะครับ เห็นกันใน เอ็กซ์ เจ็ด Series เจ็ด ไอ เจ็ด ไอ ห้า มีกันเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่า Series ห้า คันนี้ถือว่าให้ออปชันมาจัดเต็มมากครับ เออต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าขึ้นมาขับในเจ้าซีรีส์ห้าครั้งนี้แล้วต้องบอกว่าอย่างแรกที่รู้สึกได้นะครับที่ว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยนะครับด้วยความที่อย่างที่ผมบอกไปนะรถยนต์เนี่ยในแชสซีตัวใหม่ ซี แอล เอ อาร์ Generation เนี่ยนะครับมีการทำให้รถมันใหญ่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ base แชสซีเนี่ยมาจากซีรีส์เจ็ดนั่นเองนะครับก็รถมันมีความยาวค่อนข้างเยอะนะยาวขึ้นกว่าเดิม เก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรเหมือนที่ผมพูดไปนะแล้วก็ตัวรถกว้างขึ้นด้วยนะครับทำให้ผมว่าใช้ในเมืองหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะใช้ยากไหมนะครับแต่ว่าด้วยความที่คันนี้นะครับมีการเลี้ยวสี่ล้อมาให้นะด้านหลังเป็น Rear Wheel Steering ตัวใหม่แล้วนะครับก็สามารถปรับเลี้ยวได้นะครับในเมืองหรือว่าขับช้าๆเนี่ยมันจะเลี้ยวคนละด้านกับล้อหน้าเพื่อเพิ่มนะครับการขับขี่ให้มันสะดวกมากขึ้นนะในเมืองวงเลี้ยวลดลงนะครับแต่ว่าถ้าเราขับความเร็วที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ การเลี้ยวล้อด้านหลังเนี่ยเลี้ยวไปเป็นด้านเดียวกันกับด้านหน้าเพื่อเพิ่ม stability ความเร็วสูงนั่นเองครับทำให้การเปลี่ยนเลนหรือว่าขับเร็วๆอะไรเงี้ยทำให้มันดีมากขึ้นพวงมาลัยก็นี่โหมดผมอยู่โหมดธรรมดานะโหมด personal นะครับก็ มันก็มีระยะฟรีนิดหน่อยนะครับแต่ผมว่าคันนี้พวงมาลัยไวกว่า ซีรีส์ ห้า หรือว่า ไอ ห้า ตัวปกตินะด้วยความที่เป็นรุ่น M Performance นะครับก็จะเน้นการให้พวงมาลัยมันเร็วหน่อยก็มีระยะฟรีนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอเราหักเลี้ยวก็เยอะขึ้นแล้วก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมด้วยเหมือนที่ผมบอกไปเพราะว่ามี rear wheel steering นะครับช่วงล่างนะครับเป็นแบบถุงลมนะคันนี้ด้านหน้า Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi Link นะครับก็ถือว่าทำช่วงล่างมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะเนี่ยขนาดยาง ล้อขอบยี่สิบเอ็ดด้านหน้าสามสิบห้าด้านหลังสามสิบผมว่ายังขับไปได้แบบสบายๆไม่ค่อยจะรู้สึกถนนเลยเหมือนลอยอยู่เลยนะครับได้สบายๆนะครับแต่ก็เป็นตัว Performance ก็ช่วงล่างก็แข็งกว่าตัวปกติหน่อยหนึ่งนะครับอีกหนึ่งจุดที่ทำมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับก็คือความเร็วนะหกร้อยม้าเลยนะครับทุกคนแล้วเป็นรถไฟฟ้าด้วยผมบอกเลยว่า แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงระยะ overtake เนี่ยทำได้ค่อนข้างเร็วหายใจยังไม่ทันเลยนะผมว่าค่อนข้างจะ ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าจะอยาก overtake นะครับมีปุ่ม boost ให้หลังพวงมาลัยตรงนี้เป็น paddle shift นะครับพอเวลากดปุ๊บมีเวลาให้สิบวินะครับสามารถกดได้แรงม้าสูงสุดทันทีเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ร้อยยี่สิบละ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มมาในซีรีส์ห้าครั้งนี้นะครับก็คือเป็น Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Keeping แบบ Full System ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วนะครับหรือว่าเรียกว่า Assisted Driving นั่นเลยนะครับจะเปิดนะครับกดปุ่ม ไอ โอ ตรงนี้นะครับมันก็จะ ขับให้เราเลยแหละเอาจริงๆนะครับล็อกรถคันข้างหน้าล็อกตามเลนนะครับเราก็สามารถเซตความเร็วได้นะครับ ได้ตามสบายอยากได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยผมเซตแล้วนะมันก็ขับให้ตามนี้นะครับแล้วจะมีไฟนะครับบนพวงมาลัยบอกว่าให้เราจับพวงมาลัยสมมติเราปล่อยพวงมาลัยนานนะครับมันจะขึ้นเหลืองก่อน และหลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นสีแดงนะครับแล้วก็เอารถเข้าไปจอดข้างทางให้แบบสะดวกสบายเลยนะครับก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับระบบนี้นะครับสำหรับใครที่ห่วงว่ารถยนต์มันจะเอ๊ะถ้าสมมุติเราปล่อยพวงมาลัยนานแล้วมันดับมันจะเป็นอะไรไหมคันนี้เนี่ยจะสามารถเอารถนะครับจอดข้างทางได้เลยแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับต้องบอกว่า ไอ ห้า คันนี้จัดออปชัน safety มาเต็มแล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะมั่นใจในระบบ safety ครับ
สำหรับ BMW i ห้า คันนี้นะครับเออต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับในตลาด segment นี้ที่มีเพียงแค่ ไอ ห้า รุ่นเดียวที่เป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ Mercedes-Benz เอา E-Class ใหม่มาเปิดก็ยังเป็นเพียงแค่รุ่นเครื่องยนต์สันดาปอยู่นะครับ ไอ ห้า ตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวเดียวใน segment นี้นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าแบบแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีทั้ง ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ xDrive ที่เราขับในวันนี้นะครับตัวแรงตัวที่คนที่มองรถแบบว่าแรง ได้นะครับ แล้วก็เป็นรถครอบครัวได้ในเวลาเดียวกันเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีตั้ง หกร้อย แรงม้านะครับ ขับกันได้แบบทั้งครอบครัวนะครับ วิ่งกันได้ไกลๆนะครับ กับแบตเตอรี่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่ามอง ไอ ห้า อยู่แต่ว่าไม่ต้องการความแรงขนาดนี้นะครับ ก็มีตัว Inspiring ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆไม่นานนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นตัว eDrive สี่สิบ M Sport นะครับ ก็เป็นตัวล่างสุดนะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวกลางที่จะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ที่เป็น eDrive สี่สิบ ตัว M Sport ตัวปกตินั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่า อี คิว อี เนี่ยยังไม่มีมาเปิดนะในไทย ตอนนี้ก็เป็นตัวเลือกตัวเดียวในตลาดเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ แต่ว่าใครที่อยากเห็นรีวิวซีรีส์ห้าของเราเนี่ยก็ต้องรอดูหน่อยนะ เดี๋ยวในอนาคตเราจะเอาเจ้า ห้าสามศูนย์ อี กับ ห้าสองศูนย์ ดี มาลองกันให้ดูใครนะครับที่สนใจ The New BMW i ห้า คันนี้นะครับ หรือว่า BMW รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ